ทางสาธารณสุขไทยค่ะได้มีการรับมอบวัคซีนโควิดนะคะ COVOVAX นะ สองแสน โดสด้วยกันจากประเทศอินเดียนะคะ
ครับ
ก็คือเรื่องของการส่งมอบมอบวัคซีนให้รับวัคซีนมาเนี่ยมันเป็นเหมือนเหมือนเพื่อนบ้านนะเหมือนเพื่อนบ้านยื่นแกงถุงอะไรอย่างเงี้ย
อืม แกงถุง โอ้โฮ
อ้าวยังไงมันมีเป็นการแสดงจิตไมตรีที่ดีต่อกันนะคะบางคนบอกอ่าให้มากให้น้อยนี่ตามกำลังของแต่ละประเทศด้วยคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
อืม มีก็เหลือให้ อา
ว่าใช่ใช่คือคือก็เรียกว่าเป็นความจำเป็นหนึ่งที่ แสดงความห่วงใยให้ต่อกันนะคะในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นอกจากวัคซีนโควิด
ครับผม
สิบเก้า นอกจากเวชภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการแพทย์ก็คงจะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ครับ
ในส่วนของทางท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะบอกว่ารับมอบวัคซีนโควิดนะคะ สิบเก้า COVOVAX จากประเทศอินเดียเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมระบบสาธารณสุขของประเทศไทยค่ะตอนนี้ก็ได้เร่งรัดสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ กลุ่มของพี่น้องประชาชนด้วยวัคซีนนะคะเพื่อลดผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวัคซีนดังกล่าวยังจัดเข้ามาในประเทศไทยเมื่อ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะคะกรมควบคุมโรคเนี่ยดำเนินการตรวจรับวัคซีนเรียบร้อยแล้วด้วย
อืม ครับ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็อยู่ระหว่างการตรวจรับรุ่นการผลิตค่ะ
อือฮึ
เมื่อแล้วเสร็จเนี่ยก็จะดำเนินการกระจายนะคะแล้วก็นำไปใช้ต่อไป
ครับ
ขณะนี้ยังต้องรณรงค์เร่งรัดการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
ทั้งเข็มปกติเข็มหนึ่งเข็มสองนะคะเข็มกระตุ้นเข็มสามเข็มสี่นะคะโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ
ครับผม
สิบสอง ปีขึ้นไปค่ะ
ครับ
ที่ยังไม่เคยเข้ารับวัคซีนเข็มแรกมาก่อนเลยอย่างเงี้ยนะคะสามารถเข้ารับการฉีดแบบ walk in ได้แล้วส่วนเด็กนักเรียนตั้งแต่ ห้า ขวบถึง สิบเจ็ด ปีเนี่ยก็จะต้องเร่งรัดฉีดวัคซีนเพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนภาคเรียนที่หนึ่งประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะซึ่งในกลุ่มอายุตั้งแต่ ห้า ขวบถึง สิบเอ็ด ปีจำนวน ห้าล้านหนึ่งแสน คนเพิ่งจะฉีดวัคซีนเข็มแรกได้ สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็เรียกว่ายังไม่ถึงครึ่งนะคะสำหรับเข็มที่สองเนี่ยฉีดไป
อือฮึ
สี่เปอร์เซ็นต์ คือด้วยระยะเวลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะจึงต้องเร่งฉีดให้ตั้งแต่เข็มหนึ่งเข็มสองนะคะซึ่งก็จะดำเนินการฉีดผ่านระบบสาธารณสุขค่ะแล้วก็ กลุ่มผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีนะคะถึง สิบเจ็ด ปีจำนวนอีก สี่ล้านเจ็ดแสน คนฉีดเข็มแรกไปแล้วโอ้อันนี้ก็ฉีดไปเยอะนะคะกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เข็มที่สองเนี่ย
ครับ
เจ็ดสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ และเข็มที่สามฉีดไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะกรณีที่ไม่ได้มารับวัคซีนเข็มที่สองตามนัดเนี่ยนะคะให้รับวัคซีนผ่านระบบสถานพยาบาลส่วนการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะจะฉีดผ่านระบบสถานศึกษาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เดือนหน้านี้เองนะคะ
ครับ
มีการเตรียมวัคซีน รองรับการฉีดให้กับน้องๆกลุ่มเหล่านี้เจ็ดล้านโดสด้วยกันนอกจากนี้ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ค่ะก็ยังบอกถึงวัคซีนโควาแวคโคโวแวคเนี่ยนะคะว่าเป็นวัคซีนชนิดโปรตีน
ครับผม
subunit ทั่วโลกยังมีการใช้วัคซีนชนิดนี้ยังไม่มากนะคะคณะกรรมการวิชาการจึงมีความเห็นว่าให้ใช้ตามฉลากก็คือฉีดสองเข็มห่างกันสามสัปดาห์
อืม ครับ
แล้วก็แนะนำให้ฉีดในกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน
อืม
หรือว่าแพ้วัคซีนตัวอื่นๆนะคะก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ส่วนการใช้เข็มกระตุ้นนั้นยังต้องรอศึกษาต่อไปนะชื่อวัคซีนว่าโคโวแวคอันนี้รับมาจากอินเดีย
อืม อืม
สองแสน โดสค่ะ
การฉีดสองเข็มก็คล้ายๆนะฮะ การเว้นระยะห่างสามสัปดาห์ก็คล้ายๆกับทาง
ค่ะ
ซีโนแวคกับซิโนฟาร์ม
ใช
นะครั่บผม